ผมขอแนะนำให้พ่อรู้จักกับคุณหมู แฟนของผมครับ
เหมือนไหว้แม่เลยอะ
ผมว่าจะ ซื้อบ้านไว้ทำเรือนหออะครับ
เอางั้นเลยเหรอ
ครับ
ทำไมคุณทำกับผมแบบนี้ ผมมันไม่ดีตรงไหน คุณถึงทิ้งผมไปมีผู้ชายคนอื่นฮะ
เออ เมื่อกี้ลูกค้าเรียกเช็คบิลใช่ไหมคะ
คุณคะโอ้ยคุณคะ คุณ ไหวไหมคะ ไปค่ะเดี๋ยวฉันพาไปนั่งนะคะ ลุกไหวไหมคะ นั่งก่อนนะคะ ค่อยๆค่ะโอ๊ยโอ๊ย คุณคะ เป็นไงบ้างคะคุณคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จำผมได้ไหมครับ
จำได้สิคะเมื่อวานคุณ
ผมขอโทษด้วยนะครับคือ เมื่อวานผมเมามากเลย
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
คนที่เขาช่วยผมไว้เมื่อวานคือใครล่ะครับ
อ๋อเขาชื่อคุณหมูค่ะคุณหมูเขาเป็นลูกค้าประจำของที่นี่อุ้ย ตายแล้ว จริงๆ ฉันไม่ควรบอกข้อมูลของลูกค้าคนอื่นให้คุณฟังเลยนะคะเนี่ย
คุณ ช่วยเล่าเรื่องเกี่ยวกับคุณหมูให้ผมฟังได้ไหมครับ
จะ <laughs> คุณหมูเป็นคนน่ารักค่ะนิสัยดีมากๆรู้สึกว่าจะเป็นรองผู้จัดการนะคะ
แล้ววันนี้คุณหมูเขาจะมาไหมครับ
โอ้ย ฉันก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากอะค่ะมันเป็นข้อมูลของลูกค้านะคะ มานู่นแล้วค่ะ มีอะไรให้ฉันช่วยไหมคะ ฉันช่วยได้นะคะ เต็มที่เลยนะคะ มาแล้วค่ะ
คุณอยากพบฉันเหรอคะ
ครับ ผม อยากจะเลี้ยงข้าวคุณเพื่อเป็นการตอบแทนที่คุณช่วยผมไว้เมื่อวานนะครับ
ด้วยความยินดีค่ะ
เชิญครับ พ่อครับ ผมขอแนะนำให้พ่อรู้จักกับคุณหมู แฟนของผมครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ หมิว ไหว้พี่เขาสิ
เหมือนไหว้แม่เลยอะ นี่อายุเท่าไหร่อะคะทำไมดูแก่กว่าพี่กันอีกอะ
อายุไม่ใช่ตัวตัดสินหรอกนะหมิว พี่เคยคบกับคนอายุน้อยกว่าแล้วพี่ก็โดนสวมเขาเคยจำไม่ได้เหรอ
ขออนุญาตรับสายก่อนนะคะ
พี่กัน แฟนพี่ทำงานอะไรเนี่ย
เป็นรองผู้จัดการ หน้าที่การงานดี ฐานะมั่นคง ไม่เหลวไหลเหมือนพวกสาวๆหรอก
เอาเถอะเอาเถอะ ถ้าหากว่ารักกันจริงเนี่ยนะพ่อไม่ว่าอะไรหรอก ถึงแม้ว่าเขาดูอายุจะใกล้เคียงพ่อนะแต่พ่อก็ดูว่าเขามีมารยาทดีนะ
เหมือนแม่กับลูกเยินคู่กันมากกว่า
หมิว หุบปาก กัน เพราะว่าแกลองคบดูก่อนก็แล้วกันนะ ถ้าหากว่าไปกันได้แล้วค่อยจดทะเบียนกัน
ได้ครับ ขอบคุณนะครับพ่อที่พ่อไม่รังเกียจแฟนผม พ่อครับ ผมว่าจะ ซื้อบ้านไว้ทำเรือนหออะครับ ถ้าตกแต่งเสร็จผมว่าจะ ขอย้ายออก
เอางั้นเลยเหรอ
ครับ เดี๋ยวผมขอกลับไปส่งพ่อกับน้องสาวก่อนนะครับ คุณกลับเองได้ใช่ไหม
ได้สิคะฉันโตแล้วนะคะ
ผมชอบคุณก็ตรงนี้แหละครับ ไม่เรื่องมาก เข้าใจอะไรง่ายๆอ๋อผมว่าจะให้คุณช่วยเลือกบ้านสักหลังหน่อยได้ไหมครับ ผมจะซื้อไว้เป็นเรือนหอของเรานะ
นี่ คุณพ่อคุณยอมให้เราจดทะเบียนสมรสกันแล้วเหรอคะ
ยอมสิครับ แต่ว่าผมขอผ่อนบ้านไปสักระยะหนึ่งก่อนนะ แล้วเราค่อยจดทะเบียนกัน
ได้ค่ะ
คุณกลับบ้านดีๆนะ
ค่ะ
เป็นไงบ้างแม่ เป็นไปตามแผนไหม
แน่นอนอยู่แล้ว ฝีมือระดับนี้แล้ว
แหมเสน่ห์แรงจริงๆเลย นี่หนูหาแฟนได้แค่2 คน แม่ฟาดไปจะ10 คนแล้วเนี่ย
ฉันหาเงินมาได้ฉันก็แบ่งให้แกทุกครั้งแกจะมาซีเรียสอะไร
จ้ะ
กัน นี่ลูกทำงานไม่กลับบ้านกลับช่องบ้างเลยหรือไงเนี่ย
มันจำเป็นนะครับพ่อผมต้องหาเงินผ่อนบ้าน
นี่แกซื้อบ้านแล้วเหรอ
ครับพ่อคุณหมูเขารู้จักกับเจ้าของโครงการนะครับเลยได้ลดราคาจาก4 ล้านเหลือ3 ล้าน 5
แล้ว ผ่อนเดือนเท่าไหร่แล้วผ่อนไปกี่งวดละ
ครับ ผ่อนเดือนละ30,000มา2 งวดแล้วครับวางดาวอีก10,000
มันก็70,000แล้วสินะ
ใช่ พ่อเดี๋ยวผมเข้าประชุมก่อนนะ
พ่อ ช่วงนี้พี่กันดูแปลกๆไหมอะหน้าดูหมองๆเหมือนคนโดนของไงก็ไม่รู้
หมิว เดี๋ยววันนี้เลิกงานเร็วหน่อยนะลูก พ่ออยากไปกินข้าวนอกบ้าน
ค่ะกัน ติดประชุมมาไม่ได้เหรอคะ ได้ค่ะไม่เป็นไร โอเคค่ะ
ยังไง นี่แฟนแม่มาไม่ได้อีกแล้วเหรอ
เห็นบอกว่าทำงานล่วงเวลาคงอยากจะได้เงินเพิ่มแล้วมั้ง นี่ก็เพิ่งโอนเงินมาให้จ่ายค่าบ้านตั้ง30,000
โห คนอะไรอะโคตรโง่เลย จนป่านนี้เขายังไม่รู้อีกว่าแม่ไม่มีงานทำแล้วก็ไม่มีบ้านให้ผ่อนด้วย
หมิว จะแหวกย่ายงูตื่นสิ ต้องให้กันเนี่ยมาเห็นด้วยตามันเอง แล้วเราค่อยหาวิธีเอาเงินกลับคืนมา
พ่อรู้เรื่องนี้ด้วยเหรอ
พ่อสังเกตเจ้ากันแล้วว่าตอนหลังเนี่ยเงินขาดมือ ทั้งที่ว่ากันเนี่ยมันเป็นคนบริหารเงินเป็น พ่อก็เลยแอบมาดูร้านที่กันมันเจอกับหมู พ่อก็ไม่นึกเลยว่าหมูมันจะเป็นคนแบบนี้
หมิว พ่อเป็นไงบ้าง
พ่อเป็นโรคหัวใจอะพี่กัน หมอบอกว่าต้องผ่าตัดทำบายพาสค่าใช้จ่ายก็เป็นล้านเลยอะ
แล้วจะเอาเงินจากไหนล่ะ
พี่หมูคะ ช่วยเราด้วยนะคะ
เออ จะให้พี่ช่วยอะไรอะคะ พี่เองก็ไม่มีเงินนะคะ
งั้นขายรถไหมคะหมิวขายพี่กันขายแล้วก็รถของพี่หมูด้วยค่ะ ถ้าขายสัก3 คันราคาก็น่าจะเกินล้านอยู่นะคะ
ถ้าไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรครับ
ก็ได้ค่ะ ขายก็ขาย
ขอบคุณมากนะครับคุณหมู ผมจะใช้เงินคืนคุณอย่างแน่นอนครับ
อ้าวแม่ เป็นอะไรเนี่ย
ร้อน
อ้าวแล้วรถไปไหนอะ
ขายไปแล้ว
เฮ้ย แม่ขายทำไมอะ รถยุโรปคันนั้น แม่เพิ่งได้จากไอ้ผัวคนเก่าหน้าโง่ไม่ใช่หรอเพิ่งใช้ไม่กี่ปีเอง
ก็พ่อไอ้กันนะสิมันจะต้องผ่าตัดแล้วต้องใช้เงินเยอะไอ้กันกับไอ้หมิวมันก็เลยจะขายรถถ้าฉันไม่ช่วยเนี่ยก็จะดูว่าฉันใจดำนะสิ
แต่พวกมันก็มีที่ตั้งเยอะ ทำไมมันไม่ขายสักแปลงอะ
โอ้ยกว่ามันจะขายได้เนี่ยพ่อมันคงจะตายก่อนนั่นแหละ
ฉันเสียดายรถอ่ะ ฉันอุตส่าห์ตั้งใจว่าจะยืมรถแม่ขับไปอวดผู้ชายซะหน่อย
ฉันเองก็เซ็งเหมือนกันแหละเพิ่งปอกลอกไอ้กันได้มันไม่เท่าไหร่เอง
แม่ ถามจริงนะ แม่แน่ใจใช่ไหม ว่าพวกมันยังไม่รู้เรื่องที่แม่ไม่มีงานทำแล้วก็เรื่องเรือนหออะไรนั่นอะ
ไม่มีทางหรอก พวกมันโง่จะตาย เดี๋ยวค่อยดูนะถ้ามันขายที่ได้เมื่อไหร่เนี่ยฉันจะสูบเงินให้หมดตัวเลยค่อยดู
<coughs> ไงคะ เจออย่างนี้ก็ตกใจเลยเหรอคะคุณป้า
หมิว
ไม่คิดเลยว่าป้าจะเป็นคนแบบนี้
กัน
ดีนะที่กันยังไม่จดทะเบียนสมรสด้วย ไม่อย่างนั้นเสียตังค์เยอะกว่านี้อีก
เรื่องระหว่างเรา ให้มันจบลงแค่นี้เหอะ ป้าหมู
กันเดี๋ยวก่อนกัน
ผู้ชายเขาไม่เอาแล้วยังจะตื้อทำไมอีกล่ะคะคุณป้าขา
งั้นพวกแกก็เอาเงินมาคืนฉัน
โอ๊ย เงินอะไรเหรอ
ก็เงินที่ฉันขายรถไปช่วยพ่อแกผ่าตัดไง
พ่อฉันผ่าตัดเหรออุ้ยทำไมจำไม่ได้เลยอ่ะฝันไปหรือเปล่า
นี่หมายความว่าพวกแกหลอกฉันเหรอ
คุณป้าก็หลอกพี่ชายฉันเหมือนกัน โดนหลอกกลับเนี่ย เป็นไงล่ะ คุณป้า
โอ๊ยแม่แม่แม่อย่ากรี๊ดนะเดี๋ยวเป็นลม แม่แก่แล้วด้วยอ่ะ เฮ้ยเอ้า
อย่าดูคนแค่เปลือกนอก เพราะคนบางคนภายนอกดูเป็นคนดี แต่ด้านลึกในจิตใจแสนเลว เพราะเรื่องเงินทองไม่เข้าใครออกใคร อย่าเห็นว่าเขาดีกับเรา แล้วจะไม่กล้าทรยศหักหลังเรา
คุณ ไหวไหมคะ ไปค่ะเดี๋ยวฉันพาไปนั่งนะคะ ลุกไหวไหมคะ
เฮ้ยอะไรครับเนี่ย